เย็น เออเออเออ ดื้อดื้อไหม กับพี่
ดื้อช่วงแรก
ว่า ช่วงแรก
ใช่
ตอนนี้เอาอยู่แล้วใช่ไหม
เอาอยู่แล้ว
อ่า เออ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  เออเออ
คุ้นละตอนนี้คุ้นแล้วครับ
โอ้
แต่มันช่วงแรกมันคิดถึงบ้านพี่
คิดถึง
อ่าครับมันไม่ยอมกินข้าวเลยแหละ สาม
ไอ้
สองสามวันแรกไม่กินข้าวเลย
ไม่พี่หนุ่มจะเอาลูกหมามาอีกสามเลย
อืม
ทีนี้ว่าเออมันก็ถ้าทำวัคซีนนะพี่โมดไปทีเดียวไงแต่แรกว่าจะให้พี่โมดเข้าไปเลยใช่ไหม
ได้ได้ครับ
เออนั่นแหละพอนี้ลูกหมามันจะมาอีกสามเลย
ครับ
เลยนั่นเลยต้องเลื่อนก่อนบอกเออ
งั้น งั้นรอทีเดียวก็ได้ครับ
เออเราทีเดียวไม่ต้องวิ่ง ไปไป อ่าไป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 เออโอ้โหรู้งานรู้งานรู้งานเออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอากันลูก
ไม่ ไม่กัดกันนะนะ
เดี๋ยวนะ
ต้องด่ามัน ต้องด่ามัน
ไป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 ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นดิไปฝั่งนู้นดิโอ้ ไป
ครับผมก็เมื่อกี้ก็ส่งนะครับผมสาวๆนะครับผมกลับบ้านอีกตัวหนึ่งไปผสมกับสีมือ ที่ใต้มาผมแล้วก็ ได้ดิวกับพี่ไว้นะผมว่าจะเอามาทำคลอดนะครับผมแต่ว่านางไม่ท้องนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมผสมกับคิงกาเนอร์นะครับผมคิงกาเนอร์ นะครับผมก็เลยถึงวันต้องรับตัวกลับนะครับผมก็เลยต้องส่งสาวๆนะครับผมก็ พี่แกมารับกลับนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับนะ ก็ บันเทิงนิดหน่อยนะครับผมก็สำหรับ เด็กๆที่คอกนะครับผมก็จะได้ยินเสียงบ้างนะครับผมได้ยินเสียงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ มันตื่นเต้นนะครับผมมันคิดว่ามันจะได้ไป ไปเที่ยวข้างนอกนะครับผมสำหรับเด็กๆที่คอกนะครับนะเพราะว่าเคยได้ไปเที่ยวที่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 อ่างที่ข้างนอกแล้วมันจะมันจะมันจะติดเวลาเรามาเปิดประตู เนี่ยเราเรามาเปิดประตูตรงเนี้ยมันจะรู้นะครับผมแล้วมันจะดีใจกันแล้วว่าจะพยายามเห่าเรียกนะครับผมเห่าเรียกว่าเออไปด้วยไปด้วยไปด้วยอะไรเงี้ยก็จะเห่าก็จะเห่าตามๆกันไป ประมาณนี้นะครับก็ส่งเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ สาวๆนะครับผมสำหรับ เจ้าต้านะครับผมแล้วก็ เจ้าเงินเงินนะครับผมสาวๆนะครับผมของจังหวัดนครนายกนะครับผมของฟาร์มพี่แกนะครับผมก็สำหรับดีลนี้นะครับผมก็ส่งสาวๆเรียบร้อยแล้วนะผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ถ่ายทอด อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ